คลองละงูนะคะ กระชังเลี้ยงปลา กลางแม่น้ำ น้ำลดลงไปเยอะเลย ฝนไม่ตกหลายวันแล้วค่ะ ชมวิว ยามเย็น ริมคลองละงู ที่นี่มีร้านส้มตำอร่อยด้วย แต่วันนี้ไม่หิว แค่มาชมวิว ปิกนิกท้ายรถสิคะ ยามเย็นเพื่อนเขาออกกำลังกาย เราก็มาปิกนิกชมเพื่อนเขาออกกำลังกายกัน จัดใหม่แล้วค่ะ มาเลย มาทานอาหารเย็นด้วยกัน แกงส้มมะละกอนะคะ ข้าวสวยๆ หอมๆ ค่ะ กุนเชียง น่าอร่อย ตามด้วยไข่เค็มและน้ำพริก มื้อเย็นลด ความอ้วนซะหน่อยอาหาร มีไขมันน้อยๆนะคะ ไข่เค็มดองเองด้วยได้ประมาณ เริ่มวันที่ 6 วันนี้วันที่ 19 18 ก็ 12 วันแล้วกำลังอร่อยเลยค่ะ 12 วันแล้ว มาทานอาหารด้วยกัน กับบรรยากาศ รอบๆ มีตุ๊กตาหมีมาเป็นเพื่อน2ตัว รอบๆมีอะไรคะ ทิวทัศน์สวนมะพร้าว ริมคลองละงู แล้วเจอกันใหม่ ปิคนิคท้ายรถในโอกาสหน้านะคะ บรรยากาศดีๆ ที่นี่เลย ริมคลองละงูค่ะ บ๊ายบาย